บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย และบรรดาท่านเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย เวลานี้ใกล้จะถึงเวลาเจริญพระกรรมฐาน โดยก่อนหน้าที่จะอธิบาย วิธีการเจริญพระกรรมฐาน ก็จะขอนำอาจารณะ15มาพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทก่อน เพราะว่าจรณะนี้แปลว่าความประพฤติ ไม่ว่าจะเป็นภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา ที่ประกาศตนว่ามีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะต้องปฏิบัติเสมอกัน เพราะว่าการจะอยู่ที่ใดก็ตาม ถ้ามีความประพฤติไม่เสมอกัน ก็ต้องถือว่าไม่ใช่พวกเดียวกัน หรือว่าหากว่าจะเป็นพวกเดียวกันก็เป็นพวกที่แตกแยกออกไปเป็นสองฝ่าย คือว่าฝ่ายธรรมวาทีกับฝ่ายอธรรมวาที คำว่าธรรมวาทีก็หมายถึงว่าพูดโดยธรรมก็พูดตามธรรม อธรรมวาทีก็เรียกว่ากล่าวผิดธรรม ตอนนี้สำหรับจรณะ15ที่จะพูดในวันนี้ ก็จะขอย้ำถึง เรื่องของศีล ตามปกติ เพราะว่าเรื่องของศีลยังไม่จบ ที่เราเคยฟังกันมาแล้วในการก่อนเรื่องของศีลแล้วว่ากันเดี๋ยวเดียวก็จบ แต่สำหรับในการนี้จะเห็นจะยอมจบเร็วๆไม่ได้ เพราะว่าศีลสัมปทาที่เป็นแปลว่า พูดถึงพร้อมไปด้วยศีล เมื่อคืนที่แล้วมาก็ได้พูดถึงอาการของการเข้าถึงความเป็นผู้พร้อมไปด้วยศีล วันนี้จะพูดถึงอานิสงส์ของศีล โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะพูดศีลเล็กคือศีลห้า เมื่ออานิสงส์ของศีลเล็กมีศีลใหญ่ก็มีศีลกลางก็ต้องมีเหมือนกัน ศีลใหญ่ก็ได้แก่ศีล227ศีลกลางก็เรียกว่าศีล10ที่จะพูดถึงเรื่องอานิสงส์ของศีลก็เพราะว่าเวลานี้ได้ยินข่าวอยู่เสมอ ว่ามีคนชอบพูดกันว่าพระพุทธศาสนาไม่ได้ช่วยอะไรแก่โลกเลย เป็นอันว่าโลก ที่มีพระพุทธศาสนาอยู่นี่ไร้ประโยชน์ นี่เป็นวาจาที่เคยได้ยินมาจากหลายกระแส ถ้าเราจะกล่าวกันตามความเป็นจริงแล้วพระพุทธศาสนาเต็มใจช่วยโลกอยู่ตลอดเวลา และก็ช่วยอยู่ด้วยการไม่หยุดยั้งแต่ถ้าว่าบุคคลผู้รับความช่วยเหลือจากพระพุทธศาสนาหายาก ฉะนั้นในเรื่องการที่พระพุทธศาสนาช่วยโลก ความจริงช่วยมาก อาการที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ช่วยโลกมีถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ วันนี้จะมาพูดเพียงธรรมขันธ์เดียวคือศีลขันธ์ เฉพาะศีลข้อเดียวชาวโลกถ้าใช้ปัญญาพิจารณาตาม ก็จะพึงทราบว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลกอยู่ตลอดเวลา เว้นไว้แต่ชาวโลกเท่านั้นที่ไม่ยอมรับความช่วยเหลือของพระพุทธศาสนา ที่มากล่าวกับบรรดาพวกท่านทั้งหลาย ก็เพื่อเป็นความรู้ที่ท่านทั้งหลายจะได้นำไป ชี้แจงกับบรรดาบุคคลทั้งหลายที่ยังไม่เข้าใจในพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าศีล ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าช่วยโลก วิธีการช่วยโลกและช่วยให้ชาวโลกมีความสุข ช่วยให้ชาวโลกมีความมั่งคั่งสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สิน ช่วยโลกชาวโลกให้มีความปราศจากภัยอันตรายใหญ่ มีโรคภัยไข้เจ็บมีประสาทฟั่นเฟือนเป็นต้น ความจริงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนี้ที่จะกล่าวกันไปก็ย่อมมีแก่ทั้งชาวโลกและชาวธรรม แต่ได้ว่าทางด้านพระพุทธศาสนาก็ช่วยไว้มาก บรรเทาโรคภัยไข้เจ็บได้มาก ตัวอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลห้าประการ ที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน ที่กล่าวว่าเป็นปกติของศีล อานิสงส์แห่งการประพฤติปฏิบัติศีลไม่ใช่ว่าเราจะไปนั่งหวังกันเอาชาติหน้าเสมอไป ความจริงผลแห่งคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์มุ่งหวังผลปัจจุบันเป็นสำคัญ ไม่ใช่ให้มุ่งหวังผลชาติหน้าคือต้องการให้มีผลในปัจจุบันในขณะที่ปฏิบัติ ฉะนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟัง โปรดพิจารณาตามนี้ ก็จะเห็นว่าองค์สมเด็จพระชินสีห์ที่สอน ธรรมะแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทช่วยโลกหรือไม่ช่วย คำว่าศีลแปลว่าปกติ นี่ก็หมายความว่าปกติของคนและสัตว์พอใจอยู่ในศีลห้าประการ คำว่าพอใจก็หมายความว่าต้องการให้บุคคลอื่นมีศีลสำหรับตน แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายที่ตนเองมักจะไม่ต้องการมีศีลสำหรับคนอื่น ข้อนี้เราจะเห็นได้ชัด เพราะในข้อที่หนึ่งองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ ทรงแนะนำว่าท่านทั้งหลายจงอย่าพากันทำลายชีวิตซึ่งกันและกัน อย่าประทุษร้ายซึ่งกันและกัน ในข้อนี้ขอทุกท่านจงมองในมุมกลับ การประทุษร้ายร่างกายเขา การทำลายชีวิตร่างกายเขา อันนี้ถ้าเราเป็นผู้กระทำบางทีเราจะเป็นที่ชอบใจของเรา เราจะพอใจ แต่ถ้าว่าถ้าเขาจะมาทำร้ายเราบ้างเราจะพอใจไหม หรือว่าเขาจะฆ่าเราบ้างเราจะพอใจไหม นี่ทุกคนก็พอจะตอบกันได้ว่าไม่มีใครพอใจ ร่างกายเป็นที่รักของเราเราไม่ต้องการให้ใครมาประทุษร้ายเรา ชีวิตเป็นที่รักของเราเราไม่ต้องการให้ใครมาทำลายชีวิตของเรา ก็เป็นอันว่าเรากับเขามีความรู้สึกเช่นเดียวกัน นี้ต่างคนต่างยอมรับนับถือสิทธิในชีวิตและร่างกายซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างไม่ทำร้ายซึ่งกันและกัน และตามความแนะนำขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า กล่าวว่าถ้าเราจะเว้นข้อนี้ได้ จิตใจของเราก็ต้องประกอบไปด้วยคุณธรรมสองอย่าง คือหนึ่งเมตตาความรักสองกรุณาความสงสาร ทุกคนต่างคนต่างมีความรักทุกคนต่างทุกมีความสงสารซึ่งกันและกัน รักแล้วก็ช่วยเกื้อกูลซึ่งกันและกันให้มีความสุข เมื่อเห็นว่าบุคคลอื่นใดมีทุกข์เราก็พยายามเปลื้องทุกข์ของเขาตามความสามารถที่เราจะช่วยได้ อย่างนี้ท่านทั้งหลายเห็นว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลกแล้วหรือยังโลกจะมีความสุขไหม ถ้าหากว่าชาวโลกทุกคนยอมรับ ความช่วยเหลือของพระพุทธศาสนาในข้อนี้ ต่างคนต่างมีความรักกันเสียต่างคนต่างมีความสงสารกัน ต่างคนต่างไม่ทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างไม่ประหัตประหารชีวิตซึ่งกันและกัน ท่านจะเห็นว่าโลกมีความสุขหรือว่าโลกมีความทุกข์ ถ้าได้จะกล่าวกันโดยธรรม ก็เห็นว่าชาวโลกทั้งหมดจะมีความสุข เพราะต่างคนต่างเป็นมิตรต่างคนต่างรักต่างคนต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันจะหาความทุกข์มาจากไหน นี่เป็นข้อที่หนึ่งที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนำให้ชาวโลกมีความสุข แต่ว่าชาวโลกนั่นเองไม่ค่อยจะยอมรับนับถือคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่าพระพุทธเจ้าช่วยแล้วแต่คนที่ยอมรับความช่วยเหลือไม่มี นี่สำหรับในข้อที่สอง องค์สมเด็จพระจินสีกล่าวว่าจงยอมรับนับถือสิทธิซึ่งกันและกันในทรัพย์สิน จงอย่ายื้อแย่งทรัพย์สินจงอย่าคดโกงทรัพย์สินซึ่งกันและกัน ถ้าเป็นเช่นนั้นทุกคนต่างคนต่างยอมรับนับถือซึ่งกันและกันในสิทธิ ไม่ละเมิดไม่ลักไม่ขโมยไม่ยื้อไม่แย่งไม่คดไม่โกงซึ่งกันและกัน และโลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุกข์ คำแนะนำและการช่วยเหลือในข้อที่สองนี้พระพุทธเจ้ามอง พิจารณาเห็นแล้วว่าทรัพย์สินของแต่ละบุคคล ที่หามาได้โดยยาก และก็ไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งมาลักมาขโมยมาคดโกง พระพุทธเจ้าจะได้ทรงแนะนำตามความประสงค์ของกันและกัน แต่ได้ว่าคนที่จะยอมรับนับถือ ยอมรับความช่วยเหลือของพระพุทธเจ้ามีน้อย โลกจึงเป็นทุกข์ ถ้าทุกคนต่างคนต่างยอมรับนับถือในสิทธิทรัพย์สินซึ่งกันและกันแล้วโลกจะเอาความทุกข์มาจากไหน เป็นอันว่าอันตรายในทรัพย์สินก็จะไม่มี เมื่อทุกคนหาทรัพย์สินมาได้และรับทรัพย์สินไม่มีอันตรายจากการลักจางการขโมยซึ่งกันและกัน ทุกคนจะมีความสุขหรือว่าทุกคนจะมีความทุกข์ นี่ขอท่านพระโยคาวาจรทั้งหลายช่วยกันพิจารณา เมื่อฟังจำได้แล้วก็ไปแนะนำชาวโลกที่เขามองไม่เห็นว่าพระพุทธศาสนาจะช่วยโลกได้ตอนไหน นี่ข้อที่สามองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงแนะนำว่าจงยื้อแย่งอย่ายื้อแย่งความรักซึ่งกันและกัน อย่าละเมิดสิทธิซึ่งกันและกัน ในความรัก เราก็มานั่งนึกดูว่าคนที่เรารัก มีใครคนไหนบ้างที่ต้องการแย่งคนที่เรารัก ถูกคนอื่นเข้ามายื้อแย่งหรือละเมิดสิทธิ ข้อนี้หาไม่ได้จริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงถ้าทุกคนในโลก ยอมรับความช่วยเหลือขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในข้อนี้ โลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุกข์ เอาใจของท่านเองเป็นเครื่องวัด ข้อที่สี่องค์สมเด็จพระมหามุนี ทรงแนะนำว่าท่านทั้งหลายจงอย่าพูดวาจาที่ไม่เป็นความจริง อย่าพูดใช้วาจาหยาบคายเป็นเครื่องเสียดแทงจิตใจของบุคคลอื่น อย่าใช้วาจายุยงส่งเสริมบุคคลอื่นให้แตกร้าวกัน และอย่าใช้วาจาที่หาประโยชน์มิได้ รวมความว่าวาจาทั้งสี่ประการนี้เราเองมีความปรารถนาอะไร เอาตัวเราเองเป็นเครื่องวัด ถ้าใครเขาพูดในถ้อยคำที่ไม่จริงในขณะที่เราต้องการความจริง มีคนมาพูดคำหยาบคายเป็นเครื่องเสียดแทงใจ มีคนยุแยงได้แข่งแสะให้แตกร้าวซึ่งกันและกัน แล้วก็มีคนใช้วาจาเหลวไหลไร้ประโยชน์มาพูดกับเรา เราจะพอใจวาจาเช่นนี้ไหม อันนี้ถ้าคนอื่นไม่ตอบก็ต้องขอตอบเองก็ได้ว่าไม่มีใครต้องการ คนที่ต้องการวาจาเช่นนี้ มีอยู่บ้างก็จะเป็นคนบ้ากับคนเมาเท่านั้น แต่คนที่เขามีสติดีจริงๆไม่มีใครเขาต้องการกัน ถ้าหากว่าทุกคนต่างคนไม่ใช้วาจาทั้งสี่ประการนี้โลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์ ในข้อที่ห้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าจงอย่าดื่มสุราและเมรัย เพราะว่ามันเป็นของมึนเมาเป็นฐานะที่ตั้งแห่งความประมาท ทำให้เป็นคนไร้สติสัมปชัญญะ ไม่ทรงอารมณ์อยู่ในความดี นี่ตามธรรมดาคนที่ดื่มสุราเมรัยถ้ามีความเมา มันก็มีอาการไม่แตกต่างอะไรกับคนบ้า เวลาที่ไม่เมา จะทำอะไรก็มีความละอายแก่ใจ รู้สึกสำนึกตัวว่าตัวอยู่ในฐานะอะไร ถ้าดื่มสุราเมรัยเมาเข้าไปแล้วจริงๆ กลับกลายเป็นคนคนหนึ่ง ในที่ที่ไม่ควรจะร้องรำทำเพลงก็ร้องรำทำเพลงได้ ในที่ที่ไม่ควรจะนอนก็นอนได้ในที่ไม่ควรจะนั่งก็นั่งได้ วาจาที่ไม่น่าจะพูดไม่ควรจะพูดก็พูดได้ สภาพของคนเมาก็ไม่ต่างอะไรกับสภาพของคนบ้า เพราะไร้สติสัมปชัญญะ อาการเช่นนี้ยามปกติเรามีความต้องการหรือเปล่า เราเคยคิดบ้างไหมว่าต้องการให้ชาวโลกเขามาเรียกเราว่าคนบ้า นี่ถ้าคนที่มีสามัญสำนึกจริงๆเขาก็ไม่ต้องการกัน และนอกจากนั้นคนที่ดื่มสุราเมรัยมีความเมาตามปกติ ก็มักจะเป็นคนมีโรคมาก ที่เขาบอกว่าเป็นโรคตับแข็งบ้างร่างกายทรุดโทรมบ้างประสาทเสื่อมบ้าง แล้วก็เสียศักดิ์ศรีความดีต้องถูกสลายตัวไป ถ้าคนทุกคนต่างพากันไม่ดื่มน้ำเมาทรัพย์สินทั้งหลายที่เสียไปจากการดื่มน้ำเมาก็จะเอาเงินจำนวนนั้นมาช่วยครอบครัวได้เป็นอย่างดี วันหนึ่งดื่มน้ำเมาราคา1 บาทปีหนึ่งเราต้องเสียค่าน้ำเมาไปถึงปีละ365 บาท แต่วันหนึ่งเราเสียไป10 บาท ปีหนึ่งเราต้องเสียไป3,650 บาท เป็นนั้นว่าเราสูญเสียไปเปล่าๆเงินจำนวนนี้เราหามาได้โดยยาก นี่ถ้าหากว่าทุกคนยอมรับความช่วยเหลือขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าในข้อนี้โลกจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เรามองกันเห็นง่ายๆว่าโลกก็จะเต็มไปด้วยความสุขนี่เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือของพระพุทธเจ้าที่ช่วยกับชาวโลก แต่ก็ยังมีอีกมากถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ 84,000 ข้อ การช่วยเหลือของพระพุทธเจ้านี้ละเอียดละออมากถ้าคนทุกคนปฏิบัติตามทั้งโลกโลกจะเต็มไปด้วยความสุข นอกจากว่าโลกจะเต็มไปด้วยความสุขแล้วโลกก็จะเต็มไปด้วยความ ร่ำรวยอุ่นหนาฝาคั่งไปด้วยทรัพย์สิน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะการฆ่ากันการทำร้ายชีวิตซึ่งกันและกัน เพราะอาศัยมีจิตโหดร้ายไร้สติสัมปชัญญะ ข้อนี้เป็นเหตุให้สูญเสียทรัพย์สินต้องมีศาลมีตุลาการมีตำรวจมีทหาร ต้องเสียทรัพย์สินเสียงบประมาณจากการซื้อสรรพาวุธ เอามาปราบปรามซึ่งกันและกันเงินจำนวนนี้มีจำนวนไม่น้อย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราจะเห็นได้ง่ายๆถ้าเราต่างคนต่างไม่ลักไม่ขโมยซึ่งกันและกัน โลกนี้ทั้งโลกไม่มีขโมย เราไม่ต้องหาว่าทั้งโลกเอาเฉพาะประเทศไทยก็พอ ในประเทศไทยทั้งประเทศหาขโมยไม่ได้ บ้านทุกบ้านก็ต้องไม่ต้องมีประตูไม่ต้องมีหน้าต่างไม่ต้องมีกุญแจไม่มีที่ไม่ต้องมีที่เก็บทรัพย์ให้มิดชิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งกุญแจหนึ่งลูก สมมติว่ากุญแจหนึ่งดอกดอกหนึ่งราคา1 บาท เวลานี้ประเทศไทยมีคน43ล้านคน และในจำนวนคน43ล้านคนนี้บังเอิญถ้าเราจะมีบ้านสัก20ล้านหลังคาเรือน ถ้าบ้าน20ล้านหลังคาเรือนนี้ต้องจ่ายกุญแจเพื่อป้องกันขโมยเพื่อป้องกันของหายบ้านละดอก เราก็ต้องใช้กุญแจ20ล้านดอก และกุญแจ20ล้านดอกนี้ถ้าดอกราคาละ1 บาทเราก็ต้องสูญเสียเงินไปเปล่า20ล้านบาท แต่เวลานี้กุญแจเร็วๆที่ไหนราคาลูกดอกละ1 บาทมันก็ไม่มี มันมีมากไปกว่านั้น แต่การลักการขโมยกันไม่มี ก็ไม่ต้องมีตำรวจ งบประมาณที่เราตั้งจ้างคนเป็นตำรวจสำหรับปราบผู้ร้ายในการรบกวนซึ่งกันและกันงบประมาณปีละเท่าไหร่ นับเป็นพันล้าน แล้วก็สำหรับตู้ก็ดีเซฟก็ดีกุญแจก็ดีห้องหับก็ดี ที่เรามีไว้เพื่อป้องกันขโมยไม่ขโมยลักให้ขโมยลักของได้โดยยาก บ้านหลังหนึ่งหนึ่งคิดเฉลี่ยแล้ว ก็ต้องเสียทรัพย์สินในส่วนนี้ไปไม่น้อยกว่า200 บาท นี่ถ้าบ้านของเรามีสัก20 ล้านหลัง ลองคูณได้200สิราคามันเท่าไหร่ นี่เอาเฉพาะคิดไปโดยเฉลี่ยบางบ้านก็ไม่ถึงบางบ้านก็มากกว่าบางบ้านห้องเก็บสำหรับ ป้องกันของหายนี่คิดราคาเป็นแสน นี่ถ้าหากว่าถ้าคนทุกคนยอมรับนับถือหรือยอมรับเอาความช่วยเหลือขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปปฏิบัติ ความมั่งคั่งสมบูรณ์จะมีมากเพียงใดคือหนึ่งเราไม่ต้องเสียเงินจ้างคนมาเป็นตำรวจ ที่ต้องจ่ายเงินปีหนึ่งเป็นพันล้าน สองเราไม่ต้องซื้อทรัพย์เสียไม่ต้องเสียทรัพย์สินไปสร้างสรรพาวุธซื้อพาหนะให้แก่ตำรวจ นี่ปีปีหนึ่งเราก็ต้องเสียเงินไปเป็นพันล้านเหมือนกัน รายการที่สามเราไม่ต้องมีพิพากษาเราไม่ต้องมีอัยการไม่ต้องมีทนายไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่โรงศาล ไม่ต้องมีอำเภอไม่ต้องมีจังหวัดเพราะว่าคนดีทั้งหมดก็ไม่ต้องมีอะไรทั้งหมดเพราะต่างคนต่างปกครองกันได้เอง รวมความว่างบประมาณประจำปีของประเทศไทย ปีหนึ่งหลายหมื่นล้านบาท นี่เป็นงบเพียงการจ่ายก็ไม่ต้องจ่ายออกไป เพราะโลกทั้งโลกทุกคนต่างคนต่างมีธรรมะเป็นเครื่องปกครองกัน คนต่างคนยอมรับนับถือสิทธิซึ่งกันและกัน คนทุกคนเป็นคนดี โลกนี้จะเต็มไปด้วยความมั่งคั่งสมบูรณ์ โลกนี้จะเต็มไปด้วยความสุข โลกนี้จะเต็มไปด้วยความแจ่มใสเพราะว่าคนทุกคนในโลกนี้ต่างคนต่างเป็นมิตรกันต่างคนต่างเป็นสหายกันต่างคนต่างเป็นที่รักซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างหวังการเกื้อกูลซึ่งกันและกันหาความเป็นศัตรูกันไม่ได้ เป็นนั้นว่าบ้านช่องของชาวโลกทั้งหลายก็ไม่ต้องสร้างแข็งแรงนักไม่ต้องลงทุนมาก ไม่ต้องเสียทรัพยากรมากค่าสรรพาวุธของประชากรทั้งหลายในโลกคน14 ล้านคน อย่างน้อยที่สุดขอโทษคน43 ล้านคน อย่างน้อยที่สุดก็จะต้องมีสรรพาวุธไว้ป้องกันผู้ร้าย ไม่น้อยกว่า40 ล้านชิ้นแต่ละชิ้นราคาเท่าไหร่ นี่ละบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย การที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า แนะนำให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้มีศีลสมบูรณ์คือถึงพร้อมบริศีล แต่ว่าถ้าคนทั้งโลกเป็นผู้มีศีลสมบูรณ์ถึงพร้อมบริศีลเหมือนกัน คนทุกคนพวกนั้นเขาจะมีความสุขหรือว่าเขาจะมีความทุกข์ และโลกทั้งโลกนี้ถ้าปฏิบัติเหมือนกันโลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์ การช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันด้วยวัตถุ แต่จิตใจยังคิดว่าทุสร้ายซึ่งกันและกัน นั่นไม่ได้หมายว่าโลกที่จะมีความสุขมันเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์ แต่คนทุกคนต่างยอมรับนับถือสัจธรรมคือศีลห้ารายการเหมือนกันทั้งหมด ตามที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงแนะนำไว้ โลกนี้จะเต็มไปด้วยความสุขจะหาความทุกข์อะไรไม่ได้ และสำหรับการแนะนำในจริยาพระจรณะข้อที่หนึ่ง วันนี้ความจริงน่าจะพูดข้อที่สอง แต่ว่าไปได้ยินข่าวว่าเขาบอกว่าพุทธศาสนาไม่ช่วยโลกเลย ยังไงก็เอามาแนะนำกับบรรดาท่านทั้งหลายถ้าจำได้ก็ช่วยไปแนะนำคนอื่นเขาด้วย ว่าพระพุทธศาสนาช่วยแล้วแต่คนที่รับความช่วยเหลือจากพระพุทธศาสนาไม่มี เอาล่ะสำหรับวันนี้เรื่องจรณะ15ข้อที่1ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้